สวัสดีครับกำลังมองหาอาชีพใหม่ๆ ที่มันท้าทาย แล้วก็ให้ผลตอบแทนดีๆ อยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่แล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวกันเลย กับเส้นทางสู่การเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยมืออาชีพ เราจะมาดูกันแบบ step by step เลยครับ คือผมว่าหลายคนน่าจะสนใจอาชีพนี้นะครับ แต่พอคิดไปคิดมาก็อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ แล้วมันต้องเริ่มจากตรงไหนล่ะ ต้องทำอะไรก่อน ไม่ต้องกังวลเลยครับ วันนี้เรามีคำตอบแบบเคลียร์ๆให้ครบทุกขั้นตอนแน่นอน โอเคครับ และนี่ก็คือแผนที่เดินทาง 5 step ของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ 1. สำรวจตัวเองก่อนเลยว่าเราเหมาะไหม 2. คือการวางรากฐานความรู้ให้แน่น 3 ก็คือด่านสำคัญการพิชิตใบอนุญาต 4. ก้าวสู่การเป็นนักขายมือโปร และสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 การเติบโตแบบไม่มีที่สิ้นสุดในสายงานนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย การสำรวจตัวเอง บอกเลยว่านี่เป็น step ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะกระโดดเข้ามาในเส้นทางสายนี้ดีหรือเปล่า มาลองเช็คตัวเองกันหน่อยดีไหมครับ ข้อแรกเลยนะ ชอบคุยกับคน ชอบงานบริการหรือเปล่า เพราะหัวใจของงานนี้เนี่ยมันคือการสร้างความสัมพันธ์เลยนะ ข้อต่อมา กล้าที่จะเสนอขายไหม แล้วถ้าเจอคนปฏิเสธล่ะ รับมือได้หรือเปล่า และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ช่วงแรกๆเนี่ยรายได้มันอาจจะยังไม่แน่นอนนะ รับตรงนี้ได้ไหม ถ้าคำตอบส่วนใหญ่คือใช่ โอ้โห แสดงว่ามีแววรุ่งเลยครับ ผมชอบประโยคนี้มากเลยนะ มันสรุปหัวใจของอาชีพนี้ได้แบบเป๊ะมาก คือจุดเด่นของมันเนี่ยคือรายได้ที่มันโตตามผลงานของเราจริง ๆ ครับ ยิ่งทำมากก็ได้มาก แต่นะ ของดีมันก็ต้องมีอะไรมาแลกกันหน่อย ซึ่งก็คือวินัยและความรับผิดชอบที่ต้องสูงปรี๊ดตามไปด้วยเหมือนกัน โอเค พอเราสำรวจตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เราน่าจะไปต่อได้ ก็มาถึง step ที่ 2 กันเลยครับ นั่นก็คือการวางรากฐานให้แน่นปึก ทั้งเรื่องความรู้ ทั้งคุณสมบัติต่างๆ ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ก่อนว่าประกันวินาศภัยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือประกันที่เน้นคุ้มครองพวกทรัพย์สิน ความรับผิดต่างๆ เป้าหมายหลักของมันคือการชดเชยความเสียหายทางการเงินที่เกิดขึ้น ไม่ใช่การออมเงินนะครับ คนละเรื่องกันเลย อ่ะ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูนะ ฝั่งประกันวินาศภัยเนี่ยโฟกัสไปที่การชดเชยความเสียหายของทรัพย์สิน บ้าน รถ โรงงานอะไรแบบนี้ แต่พอเป็นประกันชีวิตปุ๊บ มันจะคนละโจทย์เลย อันนั้นจะเน้นไปที่การออม การลงทุนได้ผลตอบแทนคุ้มครองชีวิตในระยะยาว เห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันคนละอย่างกันเลย ทีนี้มาดูกฎกติกาที่เป็นทางการกันบ้างครับ ก็คือคุณสมบัติตามเกณฑ์ของคปภหรือที่เราเรียกเต็มๆว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ หลักๆ เลยก็คือต้องบรรลุนิติภาวะแล้ว จบม.6 หรือเทียบเท่า และที่สำคัญคือต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงนะครับอ้อแล้วก็ย้ำไว้ตรงนี้เลยว่าต้องคอยเช็คประกาศล่าสุดจากเว็บไซต์ของคปภอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะกฎเกณฑ์พวกนี้มันอาจจะมีการอัปเดตได้ มาถึงด่านที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ ด่านสำคัญที่ทุกคนที่อยากเข้าวงการนี้ต้องผ่านไปให้ได้ นั่นก็คือสเต็ปที่ 3 การพิชิตใบอนุญาต เราจะมาดูกันตั้งแต่การอบรมไปจนถึงการสอบให้ผ่านเลย มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเน้นเลยนะครับ ก็คือการอบรมก่อนสอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปนั่งฟังเพื่อท่องจำเนื้อหาไปสอบให้ผ่านเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้ว่าจะขายยังไงให้มีจรรยาบรรณและก็ที่สำคัญคือให้เข้าใจวิธีรับมือกับเคสเคลมจริง ๆ ที่เราต้องเจอในโลกการทำงานนะครับ โอเค สรุปเส้นทางสู่การคว้าใบอนุญาตแบบง่ายๆนะครับ มี 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. ไปเข้าอบรมหลักสูตรที่คปภ.เขารับรองก่อนเลย 2. เตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็เลือกว่าจะไปสายตัวแทนหรือนายหน้า 3. สมัครสอบเลยครับตามช่องทางที่เขากำหนด และสุดท้ายด่านที่ 4 ก็คือ สอบให้ผ่าน แค่นั้นเอง พอมีใบอนุญาตอยู่ในมือแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาอัปเกรดตัวเองครับ จากผู้เข้าสอบกลายมาเป็นนักขายมืออาชีพกันแล้ว ในสเต็ปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าต้องทำยังไงต่อ ทั้งเรื่องการหาที่สังกัด แล้วก็การเรียนรู้กระบวนการขายของจริง ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าการสอบผ่านเนี่ยมันเป็นแค่จุดสตาร์ทเท่านั้นเอง ก้าวต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการหาบ้านครับ ใช่แล้วครับ หาบ้านก็คือการหาบริษัทหรือทีมที่จะออกรหัสตัวแทนให้เรานั่นแหละ เพื่อให้เราจะได้เริ่มขายได้อย่างเป็นทางการสักที พอเราได้บ้านแล้วได้สังกัดแล้วเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ เรายังต้องเรียนรู้ระบบงานภายในของเขาอีกเยอะเลย ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้มีอะไรบ้าง จุดเด่นคืออะไร แล้วระบบการเสนอราคาล่ะ ออกกรมธรรม์ทำยังไง ไปจนถึงเรื่องกระบวนการต่ออายุ หรือขั้นตอนการเคลมของที่นี่โดยเฉพาะ และนี่คือคัมภีร์ของนักขายมืออาชีพเลยครับ กระบวนการขาย 5 ขั้นตอนที่ต้องทำให้คล่อง เริ่มตั้งแต่การหาลูกค้าหรือ prospecting การวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าจริง ๆ การนำเสนอแผนประกันที่ใช่ การปิดการขาย และสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ การบริการหลังการขายครับ เพราะมันคือการสร้างความสัมพันธ์กันไปยาวๆเลย เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าขั้นตอนนี้มันไม่มีวันสิ้นสุด นั่นก็คือการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ เพราะในวงการนี้เนี่ยตัวแทนที่เก่งที่สุดก็คือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้นั่นเอง แล้วไอ้การเติบโตแบบไม่หยุดยั้งเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ต้องคอยอัปเดตข่าวสาร กฎหมายใหม่ๆของคปภ.อยู่เสมอ จะได้ให้คำแนะนำลูกค้าได้ถูกต้องไงครับ แล้วก็ต้องไปเข้าอบรมเพิ่มทักษะการขาย การเจรจาต่อรองอยู่เรื่อยๆ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตลอดเวลาครับ โลกมันเปลี่ยนไปทุกวัน เราจะได้มีข้อเสนอที่ดีที่สุดให้ลูกค้าได้เสมอ ประโยคนี้มันสรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วจริง ๆ ครับ ในอาชีพนี้ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ รายได้ก็มักจะหยุดเติบโตตามไปด้วย มันเป็นสัจธรรมเลยนะ คือมันเชื่อมกันโดยตรงเลยครับ ระหว่างการพัฒนาตัวเองกับความสำเร็จในอาชีพนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือพิมพ์เขียวสู่การเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยมืออาชีพครับคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ พร้อมที่จะเริ่มลงมือสร้างพิมพ์เขียวอนาคตของตัวเองบนเส้นทางนี้แล้วหรือยังครับ